ฟาร์มและสวนริมทุ่งเพชรดี จังหวัดสุรินทร์ตั้งอยู่อำเภอท่าตูม มีพ่อแม่พันธุ์ไก่งวงไจแอ้นท์และไก่งวงธรรมดา ไก่ซิลกี้นะครับ พ่อแม่ไก่งวง พ่อพันธุ์ตัวละ 1,800 แม่พันธุ์ตัวละ 1,500 พ่อพันธุ์ไก่ซิลกี้ตัวละ 800 บาท พ่อพันธุ์ไก่งวงธรรมดา ตัวละ 1,000 ถึง 1,100 บาท สนใจสั่งไปเลี้ยงได้เลยนะครับผมส่งทั่วไทยนะครับสำหรับที่ท่านใดที่สนใจอาชีพอิสระเสรีนะครับ ตัวสีแดงๆนี่นะครับ เป็นไก่งวงธรรมดานะครับ ตัวเมียสีแดงนะครับ ตัวละ 700 บาท เป็นแม่พันธุ์นะครับ สวยนะครับ แต่อาจจะตัวเล็กตัวไม่ใหญ่เท่าไจแอ้นท์นะครับ ขนาดต่างกันเลย แม่พันธุ์ไจแอ้นท์ตัวสีขาวนะครับ ตัวนี้มันจะตัวใหญ่มาก 7-8 กิโลแล้วนะครับแม่